여름향기가 날 춤추게 해 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I2oneStory ก็วันนี้เราจะมา react กับเพลงของ SF9 ก็คือเขา comeback ตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมแล้วนะ ก็วันนี้วันที่ 13 เว้นระยะมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็สำหรับ SF9 นี่ก็เป็นแฟนคลับเหมือนกัน ก็เป็นแฟนตาซี ก็หลังจากที่เขาปล่อย Good Guy มาคราวนั้น แล้วก็ทำสถิติได้ดีเยี่ยมเลยใช่ไหม ก็ได้ First Win ไปด้วยหลังจากที่ไม่ได้แบบทำเดบิวต์มานานก็เพิ่งจะได้ First Win กับเพลง Good Guy ก็หลังจากที่ฮารุของเรานั่นเองก็แสดงเรื่อง Extraordinary ก็ทำให้ SF9 นั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็สำหรับคนในวงทั้ง 9 คนก็แบบมีความสามารถมีศักยภาพดีทุกคนอยู่แล้ว ก็หลังจากที่ปล่อย Good Guy มา เพลง Good Guy ก็จะแบบเป็นแบบผู้ชายสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ เพลงนี้ก็สำหรับเพลง Summer Beat ก็เป็น comeback ที่แบบปล่อยในช่วงหน้าร้อนเนาะ ก็เห็นว่าเป็นเรื่องราวที่ต่อจาก Good Guy ใช่ไหมเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปดู Good Guy กันดีกว่าว่ากลับไปดูรายละเอียดว่า Good Guy มันเขาทำอะไรไว้ แล้วเราจะมาดู Summer Beat กันดีกว่า ก็คือชื่อเพลงแลสดใสแต่แบบเห็น MV แบบก็แบบเป็นผู้ชาย bad boy bad boy ก็สำหรับกำไลทั้ง 9 อันนั้นก็จะมีความหมายยังไง ก็เดี๋ยวเราไปดู Good Guy กันก่อนดีกว่า แล้วก็จะไปดู Summer Beat ก็สำหรับการรีคนเดียวก็จะไม่ค่อยชินอาจจะพูดวนไปวนมา ไปดูกันดีกว่ากับ Good Guy โอ้ 39 ล้านแล้ว ตอนที่ปล่อย Good Guy มานั้นก็แบบดูไม่หยุดหย่อน
있잖아 꼭 너에게만 보여줄게. Oh no 근사한 남자인 걸 알게 될걸. Baby 지금 말해줄게.
ก็ช่วงนี้อินซองเขาตลกขึ้นแบบมากๆเลยเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้
Just tell me what I mean what 시작해.
วียองนี่ก็แบบยิ่งดูยิ่งแบบเท่มากเด็ก99
이리저리 헤매봐도 나야
ชานี้ได้ร้องน้อยไปหน่อย เพลงใหม่จะได้ร้องแบบไหนเนี่ย
내가 너에게만 이름 믿기지 않겠지만 다 사실이야. Believe it, 너를 본 내가 좀 사람처럼 변했 That's what I like. 너의 전부를 yeah. If I wanna show you take a feel and make
โอ้คือ
나란 놈을 가득 채워줄
จูโฮ
바래가 내 기다림의 미약 그게
เพลงล่าสุดตัดผมสั้นๆเลย
준비된 yeah 선물인 걸
มันคนละคนเลยตัดผม
Just tell me why, tell me why
สำหรับเพลงนี้แล้วก็คราวที่แล้วก็ได้รีกับเพื่อนไปแล้วเนาะ ก็แบบเพื่อนยังชม MV เลยแบบว่าอ๋อ MV สวย
이리저리 헤매봐도 나야 숨겨진 매력을 몰라 날 꽉 잡아 가득히 전에 oh yeah.
แต่ละคนก็แบบมีกีฬาเป็นของตัวเอง ก็คือกำไรเขาสื่ออะไรเนี่ย
숨겨진 매력을 몰라 널 꽉 잡아 더 늦기 전에 oh yeah.
ก็สำหรับวง SF9 นี่ก็เป็นวงตลกเหมือนกันนะ ก็หลังจากที่เขาแสดง KCON ไปเนาะ ก็ได้โชว์ เสน่ห์หลายเพลงเลย สำหรับดาวอนตอนนี้ก็มีรายการมากมายเลยทีเดียว <laughs> สำหรับอุดาดาดากับเห็นได้ไป ตกปลาด้วยสุดยอดก็คือคาดหวังอยู่ว่าอยากให้ดาวอนไปอยู่รายการเพราะว่าเป็นคนที่แบบเซนส์ตลกแบบสุดๆไปเลย รั่วมากๆก็สำหรับ Good Guy เขาก็สื่ออะไร ก็ไม่รู้ ก็สำหรับกำไรก็ยังมีความหมายอยู่กับเพลงใหม่ ก็แอบเห็นแบบๆแล้วแต่ยังไม่ได้ฟังเลยคือแบบ <sighs> ทั้งอาทิตย์คือไม่ได้ฟังเพราะว่าต้องไม่ฟังสักที อดใจไม่กดเข้าไปดูอยู่ ไปดูกันเลยดีกว่ากับ Summer Beat ของ SF9 เพลงใหม่ตอนนี้ก็ 35 ล้านแล้วคือไวมากนะ 1 สัปดาห์ 35 ล้าน แฟนตาซีต้องดีใจสุดๆ ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 여름향기가날춤추게해 ว้าอยากมีเพื่อนดูเลยดูคนเดียวแบบไม่ได้อวยเลย เพลงแหละเหมือนแบบอ่ะโอ้จูโฮผมสั้นมาก ปืน ว้ายฮุยยอง ผมยาว โคตรเพลงโคตรเสีย ว้า อ๋อ
여름 향기가 날 춤추게
เอ้ย โอ้
이 기분에 취해 여름 향기가 날 춤추게 이 분위기에 맞춰
ผมสั้นมาก นี่ น่ากลัว เหมือนแบบหนังเรื่องนึงเลย ผมนี้เข้ากับจูโฮมากอะ ผมแทยังก็เท่ เดี๋ยวคือแบบ เสียมากเพลงนี้ ว้า ชานี้ ร้องเยอะแล้ว ตอนนี้เขาเนี่ยถ้าเกิด SF9 แบบ react ตัวเองคงแบบขำกัน ถือปืน
여름 향기가 날 춤추게
เจ๋งว่าถือดอกไม้มาแต่มีปืนซ่อน SF9 ทำอะไรแบบนี้ด้วย อย่ามีบงเลย เท่ว่ะ
사랑하기 좋은 날이야 내 스텝을 따라
เพลงมีเสน่ห์ดีอ่ะไอ้โย
여름 향기가 날 춤추게 여름 향기가 날 춤추게
นี่เพลงหน้าร้อนเหรอเนี่ย โอ้โห หน้าร้อนก็ได้ คือ MV กับ ฉากนี้กับแบบ ฉากนี้คือดูสดใสมาก ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย ว้าย 여름향기가날춤추게해 อ๋อกลิ่นไอ อ้ายมีเฮลิคอปเตอร์ทางเก้าหนุ่มนั้นว้า เพลงใหม่คือคิดว่า คือแบบ SF9 เขา ชอบ SF9 ที่แบบทำเพลง หลายแนวมากๆก็คือ จะเท่ก็เท่ไปเลยอย่างคราวที่แล้ว Good Guy ก็จะแบบเป็น แบบ อะไรนะผู้ชายที่แบบ ไม่เชิง Good Guy จริงๆแต่สำหรับเพลงนี้ก็จะแบบ เพลงนี้ก็เขาก็ปล่อยช่วงหน้าร้อนเพื่อให้มันเป็นเพลงหน้าร้อนใช่ไหมแต่ก็แฝง ความแบบ ผู้ชายร้ายๆก็ เข้าไปใน MV ว่าแบบถือปืนคนละอันเหมือนปองร้ายกันใช่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจกับ MV เพราะว่าเราจะสนใจแต่ทางก้าวหนุ่มเนาะ ก็อาจจะมีในทวิตหรืออะไรก็อาจจะมีคนแบบ อธิบายเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหาดู สำหรับเพลงก็ชอบอยู่เป็นแบบ เสน่ห์ของ SF9 เลยอะชอบที่ว่าทำเพลงหลายอย่างแบบเท่ก็เท่มาแบบ RPM ก็เท่ Easy Love แบบชอบเพลงของ SF9 มากๆสำหรับเพลงนี้ก็แบบ น่ารักทั้งเก้าหนุ่ม ก็สำหรับ comeback ก็ ชอบมากๆก็เราดู comeback หน้าสำหรับเพลงนี้ก็อยากให้ได้ win เยอะๆเลย ก็ วันนี้ก็สุดยอดไปเลย ก็สำหรับคนที่เป็นแฟนทีก็อาจจะชอบวงอื่น comeback ที่เรารอสุดๆก็คือวันที่ 29 ก็คือ comeback ของ ATEEZ สำหรับวันนี้ก็เราก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย 여름향기가날춤추게해
오늘 밤 달아올라 달아올라 high 나와 화끈한 bouncing rhythm 타 Follow me one two one two 너랑 나랑 즐길 준비.